ครับ ถ้าเอาใบกระท่อมนี้ไปเป็นสารตั้งต้นยาเสพติด ไปทำสี่คูณร้อยแปดคูณร้อยนี่ไม่ได้นะครับ นั่นยังผิดกฎหมายอยู่ฮะ
อันดับหนึ่งคือไปเป็นพืช เป็นพืชแล้วเป็นใบไม้ธรรมดาเป็นเศรษฐกิจชุมชนแล้วสามารถปลูกได้กี่ต้นก็ได้ แต่กฎของที่ระบุไว้ว่าห้าม เอามาดัดแปลงปรับปรุงต้มใส่ยาคูณสี่คูณร้อยห้ามและเด็กต่ำกว่าสิบ สิบแปดปีห้ามและอะไรผู้หญิง
หญิงสตรีมีครรภ์ก็
ที่มีครรภ์ห้ามด้วย
เบื้องต้นก็หลังจากการปลดล็อกแล้ว เราก็จะเข้าสู่การทำเป็นวิสาหกิจชุมชน การส่งออกอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้กับบริษัทต่างๆ แล้วก็ต้องไปขออนุญาตกับปปส.
อ่าพอปลดล็อกไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยก็บดเคี้ยวได้ปลูกได้นะฮะส่งเสริมด้านพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมอะไรก็คราวนี้ก็ไม่ต้องขออนุญาตแล้วแต่อย่าลืมฮะว่าอย่าไปทำเป็นยาเสพติดเด็ดขาดและหลังจากนี้กฎหมายลูกกฎหมายรองอะไรก็จะตามมาว่าห้ามขายใครบ้าง
ครับ ครับ อืมนะฮะอ้าวไปดูอีกหนึ่ง